ครับ ท่านงงท่านถามวิทยากรผมบอกว่าครั้งแรกหอประชุม เขาเชิญผมไปอบรมครับผมเป็นคนใหม่ของท่านแต่จำเป็นต้องไปวิทยากรให้พวกท่านเขาก็เชิญไปอบรมครั้งแรกผมบอก ท่านบอกว่าเลือกป้ายไปป้ายมาเลือกยังไง ครั้งที่สองพอตรวจสอบพอรู้หน่อย นะครับพอมาอ่านทบทวนก็คิดว่าวันนี้ก็พร้อมที่จะมาตอบคำถามท่านเป็นวิทยากรที่จะ แนะนำขั้นตอนปฏิบัติท่าน แต่ถ้ามีคำถามแบบที่ผมคาดไม่ถึงไม่มั่นใจไม่ต้องห่วงครับท่านผอ.อยู่ที่นี่ถ้าท่านผอ.ยังตอบไม่ได้ครับ ต่อสายตรงไปยังผอ.กกต.หรือกรุงเทพ
วุฒิสภานะครับซึ่งสถานที่เลือกของเราก็จะใช้หอประชุมโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับเป็นห้องแอร์นะครับให้ท่านอยู่ห้องแอร์ไม่ใช่ตรงโรงใหญ่ๆด้านหน้านะครับไปถึงวิ่งเกือบสุดซอยนะครับอยู่ขวามือนะครับก็จะเป็นหอประชุมที่ใช้เป็นสถานที่เลือกนะครับวันนี้นะครับเราก็มาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับก็ อย่างที่ ท่านประธานคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกท่านนำเรียนนะครับก็คือเป็นห่วงพวกเราพวกเราจะติดนับการกบาทบัตรดีบัตรเสีย รอบนี้มันจะยากอยู่ตรงการวินิจฉัยบัตรนะครับอย่างอื่นก็คล้ายๆกันเหมือนกันหมดนะครับก็จะมาฝึกดูบัตรดีบัตรเสียกันนะครับเป็นหลัก
ถูกไหม เออ ผมไม่มีสิทธิ์เลือกนำบัตรใบที่ได้ลงคะแนนไปหย่อนในบัตรหย่อนของกลุ่มเดียวเท่านั้นพึงระวังไม่ให้นำบัตร หย่อนลงหีบของกลุ่มอื่น เออ
ท้องถิ่นก็สอนท่าน มาช่วยเหลือตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยากร อบรม เกี่ยวกับความรู้เรื่องเลือกตั้งนะครับในครั้งนี้นะครับก็ได้ รับเกียรติจากทุกท่านนะครับ มาเป็นทั้งประธานกรรมการประจำสถานที่เลือก ในครั้งนี้นะครับท่านจะสังเกตว่า มีประธาน
อุปกรณ์สื่อสารแล้วก็จะมีหมายเลขใส่เข้าไปตามหมายเลขหมายเลขผู้สมัครเขาก็จะมีอยู่ในนี้แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็ปิด เมื่อรายงานตัวครบนะคะรายงานตัวครบ ท่านก็เริ่มดำเนินการเลือก
นายนายเอาเอาตัวอย่างมาให้เพื่อน
ดีหนึ่ง มีมีมี มีบางส่วน รู้สึกว่าช้าเนาะใครคนสอน ดีสอง ดีหนึ่ง ดีสอง